บทความว่าด้วยศาสนาและปรัชญา ไตร่ตรองมองหลักของท่านเขมานันทะ เรื่องเหนือคิดคำนึง ผมจะไม่รบกวนเวลาในการอ่านหนังสือสำคัญเล่มนี้ของท่านผู้ที่มีหนังสือนี้อยู่ในมือ จะไม่เขียนถึงความเป็นมาทางประวัติศาสตร์ของพระพุทธศาสนานิกายชันหรือเซน หรือไม่ข้องแวะกับความนิยมชมชื่นของชาวตะวันตกต่อวิถีทางใหม่ ที่ทำให้ผู้ปฏิบัติตามมีชีวิตที่มีพลานามัยทางจิตใจ และทั้งไม่อยากวิจารณ์ว่าเรื่องราวของสำนักนี้ถูกนำเสนอเข้ามาในประเทศเราอย่างไร้หลักเกณฑ์อยู่อย่างไร แต่จะมุ่งตรงสู่ประเด็นหลักที่ว่า ญาณหรือสัมโพธิหรือซาโตรินั้นเกิดได้อย่างไร เพราะว่าปราศจากสิ่งนี้เสียแล้ว ไม่ว่าฌานหรือพุทธศาสนาของสำนักนิกายอื่นใด ก็ไม่มีความหมายมากไปกว่าความเป็นเพียงลัทธิความเชื่อหรือคัลต์เท่านั้น หนึ่ง โครงสร้างทางด้านกายภาพและหน้าที่การงานของสมองมนุษย์นั้น เป็นผลสืบเนื่องจากการวิวัฒนาการมาตามลำดับ อินทรีย์ประสาทของมนุษย์ตกอยู่ภายใต้เงื่อนไขของกาลเวลา ลักษณะทางปัจเจกของสมองมนุษย์นั้นไม่ได้แปลกไปจากลักษณะร่วมหรือ collective ดังนั้นความนึกคิดต่างๆนั้นจึงเป็นไปภายใต้เงื่อนไขสัมพัทธ์หรือ relative พลังจินตนาภาพของสมองนั้นอาจจำลองความจริงขึ้นได้อย่างมีประสิทธิภาพ แต่หาใช่ตัวความจริงไม่ พลังสามารถของการขบคิดทางสมองย่อมยืนอยู่บนแกนกลางของการทวีและลดในปริมาณและคุณภาพ หรือเนื่องอยู่กับความมีอยู่หรือไม่มีอยู่ของสิ่งต่างๆ กล่าวคือเป็นการคาดการณ์ได้ทั้งโดยเหตุผลนำไป หรือโดยการเก็งความจริงโดยพิเคราะห์จากสภาพทั่วไป และไม่ว่าจะโดยเทคนิคทางศิลปวิทยาการใหม่ๆเช่นไร ผลได้ก็คือความน่าจะเป็นหรือ probability เท่านั้น ซึ่งเป็นเพียงภาพสะท้อนในสมองหรือนึกคิดขึ้นได้เท่านั้น กระบวนการทั้งหมดนี้ขึ้นอยู่กับหน่วยของความจำและความสามารถในการโยงความจำหลายๆอย่างมาประมวลเป็นข้อสรุป สอง ถ้าหากความจริงเป็นวัตถุสิ่งของที่มีอยู่จริง พลังความสามารถในการขบคิดก็ย่อมนำไปสู่ความถูกต้อง สัมผัสทั้งประมาณหรือคุณภาพได้ ส่วนนามธรรมนั้นก็ตกอยู่ภายใต้กฎเกณฑ์แห่งการทวีตัวและลดลง มีอยู่และไม่มีอยู่ เช่นเดียวกับวัตถุ ดังนั้นการทำความเข้าใจด้วยกระบวนการเหตุผลต่อโลกหรือจักรวาล ทั้งทางวัตถุสภาพและพูดสภาพหรือ being ย่อมเป็นไปได้ หากแต่เป็นไปได้เท่าที่เป็นไปได้ กล่าวคือ การเก็ง คาดการณ์อย่างมีประสิทธิภาพ และสำเร็จเป็นความเข้าใจในสิ่งต่างๆ ทั้งสามารถจำแนกแจกแจงแสวงหาคุณค่าในหลายๆด้านให้สอดคล้องกันได้ จากความเข้าใจย่อมสามารถกระจายไปสู่ระบบคุณค่าต่างๆได้ มนุษย์เราย่อมสามารถอยู่ร่วมกัน ทั้งในหน่วยย่อยและองค์ใหญ่ บนพื้นฐานความเข้าใจในเหตุผลและความเอื้ออาทรได้ สาม ต่อความจริงที่ไม่ประกอบด้วยปริมาณหรือคุณภาพนั้น ศิลปวิทยาการที่ค้นหาการทวีหรือลดคุณค่า ก็ย่อมไม่อาจใช้ได้กับความจริงระดับนั้น สี่ ความจริงที่ไม่ข้องเกี่ยวกับการมีอยู่หรือไม่มีอยู่นั้น มีอยู่จริงหรือไม่ คำถามนี้ย่อมยืนยันว่าเป็นคำถามที่ผุดขึ้นในสมองบนพื้นฐานของการแสวงหาความมีอยู่นั่นเอง ดังนั้นต่อความจริงระดับนี้ โปรดสังเกตคำว่าระดับว่าเป็นการจัดให้ความจริงมีปริมาณและคุณภาพอยู่อย่างไร ดังนั้นต่อความจริงระดับนี้จะปรากฏออก ก็ต่อเมื่อสิ้นการแสวงหาทั้งคุณภาพและปริมาณแล้ว และนั่นคือสมองได้ละการแจกแจง แบ่งแยก เลือกเฟ้น แปรไปจากการรวมศูนย์เพื่อเสาะหาอันใดอันหนึ่งโดยจำเพาะ สู่การแผ่กระจายอย่างไร้เจตนา ไม่รู้อะไรจำเพาะอย่าง ความคิดไม่รวมศูนย์เพื่อการกระทำสนองความต้องการ สภาพไม่รู้อะไรเลยได้อย่างมโหฬาร นั่นเองคือปรากฏการณ์ก่อนความสว่าง ห้า สิ่งที่เรียกว่าโพธิหรือพุทธะที่แฝงเร้นอยู่นั้น ถูกบดบังด้วยกระแสความคิดและการแสวงหา จะแสดงธรรมชาติพิเศษในการขจัดสภาพหลอนหรือมายาในคลองอินทรีย์ประสาท ทั้งเปิดเผยธรรมชาติที่แท้ของทุกๆสิ่ง ก็ต่อเมื่อความคิดแบ่งแยกสนองการแสวงหาได้ถูกตัดทอนลง เจตนาในการแสวงหาก็คือการแบ่งแยกระหว่างระดับหนึ่งกับอีกระดับหนึ่ง จึงเกิดขั้วต่างๆที่ทำให้กระแสความคิดไหลไป และตราบใดที่ความคิดปรุงแต่งยังมีอยู่ต่อไป สิ่งที่เรียกว่าโพธิหรือพุทธะย่อมไม่อาจตื่นได้เต็มส่วน หก โดยการนั่งสงบระงับ เพ่งจิตไปที่สิ่งหนึ่งสิ่งใด ไม่ว่าเป็นรูปหรือนามที่เรียกว่านิมิต ก็อาจหยุดกระแสความคิด แม้ส่งผลเป็นความระงับในช่วงสั้น แต่ในช่วงยาวแล้วถือได้ว่าเป็นการสร้างปัญหาให้มากมายขึ้น เพราะผู้กระทำได้ผูกพันตนไว้อย่างเหนียวแน่น กับทั้งวิธีการและผลของการกระทำนั้น จะชื่อว่ารู้แจ้งหรือโพธิหรือพุทธะหาได้ไม่ ทั้งนี้เพราะเป็นเพียงการสะกดข่ม แม้จะดูน่านิยมชมชื่น ให้ความสงบแจ่มใสอย่างไรต่อเจ้าตัวผู้กระทำ ผู้กระทำก็หาหลุดพ้นจากการกระทำหรือกรรมของตัวไม่ เจ็ด ไม่ว่าด้วยการเพ่งสู่การขบคิด พิจารณา หรือการสะกดข่มเพื่อความระงับ ก็ชื่อว่าผู้กระทำได้ตอกย้ำความผูกพันตนไว้กับการกระทำ ผลก็ย่อมเกิดจากเหตุแห่งการกระทำนั้นๆ และแม้จะนำสองกรรมวิธีนี้มาผสมประสานกัน ดังที่ได้เป็นแม่บทของการภาวนาในหลายสำนัก ก็ยังเป็นเพียงทฤษฎีอยู่ นั่นคือเจริญสมถภาวนาจนบรรลุสมาธิระดับเฉียดฌาน หรืออุปจารสมาธิ หรือถึงระดับฌาน คืออัปปนาแน่วแน่ และมักจะเน้นที่มีจิตเป็นหนึ่ง แล้วถอนจิตออกมาจากฌาน อาศัยพลังฌานที่ไม่ได้กระทำแล้วเป็นทางในการพิจารณาในแง่พระไตรลักษณ์ต่อสิ่งทั้งปวง ด้วยการกระทำอย่างนี้ กิเลสอาสวะจะจางหายไป กรรมวิธีเช่นนี้ เชื่อกันว่าเป็นคำแนะนำบริสุทธิ์ของพระพุทธเจ้า และอธิบายกันว่า นิวรณ์ห้า คือกามฉันทะ พยาบาท ถีนมิทะ อุทธัจจกุกุจจะ และวิจิกิจฉา นั้นเป็นดังพญามาร เป็นอุปสรรคกลางกั้นปัญญา กระทำให้ปัญญาทุพพลภาพ แท้จริงแล้ว หลักนี้เป็นหลักกลางๆที่วางเรียบเรียงไว้ในฐานะเป็นหลัก ส่วนในภาคปฏิบัตินั้น ยังมีการเจริญงอกงามของสติปัญญาไปตั้งแต่นิวรณ์ห้ามีอยู่แล้ว ดังนั้นการปลุกเร้าให้โพธิหรือธรรมชาติที่ตื่นตัวหรือสภาพรู้สึกตัวได้ทำกิจตามทางของมัน ก็เป็นจุดสำคัญไปแต่ต้นมือ แม้ว่ามีหลักธรรมเพียงหนึ่งเดียว ศิษย์บางพวกยังประจักษ์แจ้งได้เร็วกว่าพวกอื่น ในวงเล็บ สูตรของเว่ยหลาง ทั้งนี้ขึ้นกับสภาพตื่นตัวแล้วในภายในของบุคคลประเภทนั้นๆเป็นประการสำคัญ หลักทางทฤษฎีแรกนั้นก่อเกิดท่าทีของสำนักค่อยเป็นค่อยไป หรือที่ในหนังสือเล่มนี้เรียกว่าสำนักเชื่องช้าและสำนักฉับพลัน ที่ถูกระบุถึงก็เพราะกลุ่มบุคคลประเภทหลังที่มีความพร้อมอยู่ในตัวเองแล้ว อีกทั้งในบรรดาบุคคลที่เชื่อในแนวทางพัฒนาชนิดค่อยเป็นค่อยไปนั่นเอง หากมาถึงอีกช่วงหนึ่ง ไม่ว่าได้รับการสะกิดจากผู้รู้ ก็กลับกลายเป็นผู้เดินอยู่ในเส้นทางสายฉับพลันได้ ส่วนบุคคลที่เดินอยู่เช่นนั้นแล้ว จะย้อนกลับไปเชื่อมั่นในการพัฒนาแสวงหาคุณภาพและปริมาณแบบค่อยเป็นค่อยไปนั้น ย่อมไม่อาจเป็นไปได้ ทั้งนี้เพราะว่าการรู้เห็นแบบฉับพลันนั้น เป็นการตระหนักอย่างทันทีทันใดอยู่ในช่วงของการภาวนา และเมื่อถึงการก้าวล่วงสภาพเก่า ก็เกิดขึ้นอย่างทันทีทันใด โดยปราศจากความคิดปรุงแต่งแทรกซ้อน แปด สภาพตื่นตัวที่แฝงเร้นอยู่ในชีวิตนั้น ถูกครอบงำปกปิดอยู่ เนื่องจากการไหลเนื่องสืบต่อของกระแสความคิดปรุงแต่ง ดุจดังหินที่อยู่ใต้ท้องน้ำที่ไหลบ่า เมื่อน้ำแห้งงวดลง หินนั้นก็เผยตัวออกอย่างง่ายๆ และปราศจากอุปสรรคใดๆ กล่าวได้ว่า การปรากฏของหินก็หาใช่การเกิดขึ้นไม่ ทั้งนี้เพราะมีอยู่ก่อนหน้านั้นแล้ว การปรากฏเป็นเพียงการเปิดเผยความจริงที่มีอยู่แล้วเท่านั้น ไม่มีความต่างกันระหว่างผู้ตรัสรู้แล้วกับผู้ยังโง่งม สิ่งที่ทำความแตกต่างก็เพียงแต่คนแรกประจักษ์แจ้งในธรรมชาติแห่งพุทธะ ในเมื่อคนหลังยังไม่รู้ไม่เห็นเท่านั้น ต่อปัญหาที่ว่าโพธิหรือ knowingness nature หรือสภาพตื่นตัวรู้ได้เองจะตื่นขึ้นทั้งหมดได้อย่างไรนั้น กล่าวได้ว่าต้องอาศัยความคิดอีกนั่นเอง ความคิดได้กลับกลายเป็นมุมอับของชีวิต สิ่งปรากฏในคลองของความคิดนั้นหาใช่สัจจะไม่ หากแต่เป็นภาพจำลอง เป็นภาพมายาของสิ่งต่างๆ และโดยการมุ่งสอนหรือมุ่งขบคิดธรรมะ กิจอันนี้ก็ได้กลายเป็นอุปสรรคใหญ่ขึ้นในชีวิตต่อการเกิดญาณปัญญา ผลได้จากการคิดปรุงแต่ง ยิ่งมากเท่าใดก็ยิ่งพอกพูนความผิดพลาดขึ้นเท่านั้น ที่ร้ายกาจก็คือ มันได้กลับกลายเป็นทางแห่งวิถีทีถ้อย จับตัวผู้นั้นไว้อย่างยากที่จะเป็นอิสระได้ ที่สุดของทางนั้นก็คือความเป็นปราชญ์ที่มีปัญหาอยู่ในตนเองจนลมหายใจสุดท้าย จึงจะรู้ว่าที่รับรู้นั้นล้วนแล้วแต่ฝันไปทั้งสิ้น สำหรับทางที่ก่อเกิดญาณปัญญานั้นไม่ใช่ทางแห่งการขบคิด หากแต่เป็นการอยู่เหนือความคิด ท่านผู้คงแก่เรียนทั้งหลาย บรรดาผู้ที่แจ่มแจ้งแล้วต่อทางที่เหนือความคิด ก็จักรู้แจ้งสิ่งทั้งปวง กล่าวได้ว่า พอบุคคลเริ่มคิด วิถีชีวิตแห่งสภาพเดิมแท้ก็หมุนเข้าสู่โลกของความหมายและการประเมินค่า ซึ่งเป็นสิ่งขัดแย้งอยู่ตลอดกาลในโลกเช่นนั้น ครั้นบุคคลนั้นไม่เป็นไปตามอำนาจคิด สภาพตื่นหรือโพธิก็ทำกิจของมัน การไม่เป็นไปตามอำนาจแห่งความคิด ชื่อว่าเป็นการปฏิบัติเพื่อสมาธิและปัญญา ซึ่งเป็นทั้งญาณและฌานไปพร้อมๆกัน นิกายนี้จึงชื่อฌาน ซึ่งเป็นสำเนียงเลือนไปจากฌานนั่นเอง การไม่เป็นไปตามอำนาจความคิด ย่อมแตกต่างจากการมุ่งหยุดความคิดเป็นอย่างมาก การนั่งนิ่งเงียบติดต่อกันไป โดยไม่ยอมให้ความนึกคิดเกิดขึ้นในจิต นับว่าเป็นความผิดพลาดเป็นอย่างมาก เพราะว่าด้วยการเห็นอาการคิดนั่นเองที่ได้กลายเป็นเครื่องปลุกโพธิให้ตื่นขึ้น กล่าวคือ ทุกๆครั้งที่มีการเห็นอาการคิดอย่างฉับพลันทันใด ถ้าไม่ทันใดนั่นย่อมหมายถึงการเกิดความคิดว่ากำลังเฝ้าดูอาการคิด ถ้าเห็นอาการคิดอย่างฉับพลันทันใด ก็เป็นการรู้แจ้งในธรรมชาติแท้ของใจ โดยการอาศัยความคิด โดยไม่เข้าไปในความคิด ญาณก็เกิดขึ้นโดยลำดับ ด้วยเหตุนี้เอง การปฏิบัติของสำนักฉับพลันในประเทศจีน ก่อนหน้าจะแพร่หลายไปสู่เกาหลีและญี่ปุ่นนั้น จึงมีท่วงท่าของการเคลื่อนไหวหรือไดนามิก มากกว่าลักษณะนิ่งสงบหรือสแตติก โดยเฉพาะหลังจากช่วงสมัยของอาจารย์มัตสุตาวอาย หลานศิษย์ของพระสังฆปรินายกเว่ยหลาง ทั้งนี้ก็เพื่อปลุกเร้าโพธิให้ตื่น แทนที่จะทำให้สงบนิ่งแบบท่อนไม้ เก้า คำสอนของพระสังฆปรินายกองค์ที่หกแห่งนิกายชันนั้นอยู่ที่การประจักษ์แจ้งต่อแก่นสารแห่งใจ ซึ่งในหนังสือเล่มนี้เรียกว่าจิตเดิมแท้ ถือว่าปัญญา ศีล สมาธิ หรือทุกสิ่งทุกอย่าง ทั้งรูป ทั้งนาม เป็นเพียงสิ่งสะท้อนจากใจ และใจนั้นไม่ได้มีเนื้อหาอื่น เป็นสิ่งอยู่นอกเหนือทำเนียบภาษาใดๆ ดังนั้นแก่นสารแห่งใจย่อมเล็งไปสู่สภาพเหนือคิด ดังสโลกธรรมที่ลือเลื่อง อันแสดงออกถึงความรู้ทางใจของท่านสังฆปรินายก สมัยเป็นอุบาสก ผู้ทำงานตำข้าวในสำนักวัดตุงชัน ไม่มีต้นโพ ทั้งไม่มีกระจกเงาอันใสสว่าง เมื่อทุกสิ่งว่างไร้ ฝุ่นจะปรากฏได้ที่ไหน กิเลสอันถูกเปรียบด้วยฝุ่นละออง กายซึ่งเปรียบด้วยต้นโพอันไร้แก่น และจิตใจอันเปรียบด้วยกระจกเงาที่เจ้าของหมั่นขยันเช็ดให้สะอาด ดังสโลกธรรมของชินเชาที่ว่า กายของเราคือต้นโพ และใจของเราคือกระจกเงาอันใส เราเช็ดมันอย่างระวังตั้งใจในทุกๆโมงยาม ทั้งไม่ยอมให้ฝุ่นธุลีปรากฏขึ้นได้ จากสโลกทั้งสองนั้น เราจะเห็นได้ว่าสภาพธรรมทางใจของทั้งสองท่านนั้นต่างกันมากเพียงใด ในเมื่อชินเชายังยืนอยู่ในความมีกาย อันเปรียบด้วยต้นโพ และความมีอยู่แห่งใจ อันเปรียบด้วยกระจก และความมีอยู่ของกิเลส คือฝุ่นธุลี อันตนต้องเช็ดถูกระจกอย่างระวังในทุกๆชั่วโมง แสดงถึงการปฏิบัติธรรมที่เต็มไปด้วยความขัดแย้งและสับสน อีกทั้งยึดติดในการกระทำ ตอกย้ำความคิดรวบยอดว่ามีตัวตน มีศูนย์กลางของการกระทำ ทั้งมีความเป็นไปไม่ได้ในการกำจัดฝุ่นธุลีไม่ให้ปรากฏบนกระจกเงาอันใส และส่อเค้าว่าชินเชายึดติดทั้งในการอุปมานั้นด้วย ดังนั้นชินเชาซึ่งต่อมาได้เป็นผู้นำสำนักค่อยเป็นค่อยไปนี้ จึงไม่ถูกรับเลือกให้เป็นผู้รับทอดแก่นคำสอนจิตถึงจิตของสำนักวัดตุงชัน สำหรับสโลกของเว่ยหลาง อุบาสกอายุน้อยผู้ไม่รู้หนังสือนั้น สะท้อนถึงสภาพอยู่เหนือความคิด เรื่องความมีอยู่และไม่มีอยู่ได้แล้ว เว่ยหลางไม่แสวงหาในทางทวีหรือลดปริมาณและคุณภาพแล้ว กล่าวคือท่านไม่ค้นหาความจริงภายใต้ความคิดอันตกอยู่ภายใต้เงื่อนไขทางสมอง ซึ่งรังแต่หมุนวนอยู่ในโลกของสมมุติ ทั้งทัศนะของท่านไม่ซัดส่ายไปแสวงหาที่ใดอีก หมดภาระในการมุ่งขจัด เช็ดถูฝุ่นธุลีเพื่อให้กระจกใสสะอาด เมื่อกายและจิตไม่ปรากฏในคลองของความคิด กิเลสก็ไม่มีที่ตั้งที่อาศัยอีกเลย สโลกของท่านไม่ส่อเค้าว่ายึดถือแม้ในการอุปมา ทั้งไม่มีท่าทีว่าจะมีท่วงทำนองเป็นสโลกกวีหรือไม่ แต่สะท้อนออกจากจิตใจของท่านอย่างง่ายดายและตรงไปตรงมา สิบ การไม่เป็นไปตามอำนาจของความคิด หรือการอยู่เหนือคลองแห่งวิตก อันเป็นปากประตูธรรมชั้นเหนือโลก เหนือความคิดนี้ถือว่าเป็นหลักคำสอนของพระสังฆปรินายกผู้ไม่รู้หนังสือผู้นี้ ทั้งนี้เพราะเมื่อผู้ปฏิบัติตามทางนี้แล้ว การเดินทางกลับสู่รากเหง้าดั้งเดิมก็จะเกิดขึ้น เรียกกันว่าการประจักษ์แจ้งต่อธรรมชาติที่แท้บ้าง หน้าตาดั้งเดิมบ้าง เฉพาะประวัติส่วนตัวของท่านเว่ยหลางเองในตอนบรรลุธรรมอย่างสมบูรณ์นั้นน่าสนใจยิ่ง ทั้งชี้บ่งถึงแก่นสารของใจหรือจิตเดิมแท้ที่ว่างเปล่านั้น หาได้ว่างอย่างที่คิดไม่ หากกลับกลายเป็นรากฐานของทุกๆสิ่ง ทั้งอิสระบริสุทธิ์หมดจดด้วย ใครเลยจะนึกว่าแก่นสารทางใจนั้นบริสุทธิ์หมดจดอยู่เองแล้ว ใครเลยจะนึกว่าแก่นสารทางใจนั้นอิสระอยู่เองแล้วจากการเกิดขึ้นหรือการถูกทำลาย ใครเลยจะนึกว่าแก่นสารทางใจนั้นอิสระจากการเปลี่ยนแปลงโดยแท้จริง ใครเลยจะนึกว่าทุกๆสิ่งทุกๆอย่างคือการปรากฏออกแห่งแก่นสารทางใจ อาการแสดงออกของท่านย่อมบ่งว่าสิ่งที่ท่านประสบนั้นเป็นสิ่งเกินคาดคิด แม้ท่านเองจะผ่านประตูธรรมเข้ามาแล้ว ทั้งรู้ถึงสภาพเหนือคิดแล้วก็ตาม การบรรลุธรรมอันสมบูรณ์ของท่านนั่นเองที่ได้กลายเป็นรากฐานคำสอนของสำนักฉับพลันแห่งนิกายชัน และสืบทอดมาเป็นเซนทุกวันนี้ ในหลายตอนของหนังสือเล่มนี้ บอกเราถึงความมากไปด้วยความคิดนึกทางปริยัติ หรือความรู้ทางทฤษฎีต่างๆของสานุศิษย์และถูกสะกิดให้สว่างไสว อิสระจากความรู้ชนิดนั้น การเสาะแสวงหาความรู้จากการอ่านและขบคิดนั้น เทียบกันไม่ได้เลยกับความรู้ทางใจ